ฮัลโหล สวัสดีทุกคน โอเค สวัสดีรัฐไวโอมิงทุกคน ที่ไวโอมิงเนาะ แป๊บนึงนะ ทุกคนคือเมื่อกี้เพิ่งจะแวะ truck stop มา เออ พอดีเสื้อไซส์มันไม่ได้สักทีไง มันแบบ มันไม่ได้มีขายใน truck stop ทุกที่ไง เสื้อที่เราจะให้รางวัลไปอะแล้วไซส์มันใหญ่เกินไปอันนั้นอะนี่เลยไม่เอามาคราวที่แล้วอะสมมุติว่าเราแวะ truck stop อย่างเงี้ย คือบางจุดคือเสื้ออันเนี้ยขาดแคลนมากเลย แล้วเราถามว่ามีออนไลน์ไหมก็ไม่มีด้วยนะ ซื้อได้เฉพาะตรงนั้นที่เดียว แล้วก็ไม่มีไซส์เออแต่พอดีเมื่อกี้ก็เลยเอะใจไงไม่รู้ลองแวะ มันไม่ได้มีของเลิฟอะมันไม่ได้มีทุกที่ คือแวะมาประมาณสิบที่อย่างเงี้ย ก็จะมีอยู่แค่ที่สองที่ คือไม่ได้มีทุกรัฐอะเหมือนรัฐหนึ่งแบบส่งมาขายใน shop เสื้อตรงเนี้ย มันเป็นเหมือน shop แยกออกมาทุกคนเหมือนเขาเอาไปฝากขายเหมือนอย่างของในเซเว่นอะที่เขาเอาไปฝากเซเว่นขายอะมีไม่ได้มีไม่กี่จุดเอง แต่เมื่อกี้โชคดีมากเลย พอดีจะมาแจ้งข่าวทุกคนว่า เดี๋ยวเจอกันคืนนี้เนาะคืนนี้ที่เมืองไทยเนาะแล้วตอนนี้เช้าที่เมืองไทยใช่ปะน่าจะประมาณช่วงหกโมงเนาะหกโมงทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาไลฟ์แจกของรางวัลนะทุกคนก็เลยมาบอกทุกคน เอ่อแค่ของครบแล้วแหละ ไปตามล่าเสื้อมาให้เรียบร้อยแล้วอืมตามล่าไซส์เป็นลักษณะคล้ายๆแบบเหมือน free size ไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ ถ้าผู้หญิงใส่ก็อาจจะใหญ่หน่อยนิดนึง แต่ว่าก็แบบใส่สบายๆเนาะเหมือนเสื้อท่องเที่ยว วันนี้ คืนนี้เจอกันแน่นอนทุกคน ก็จะเป็นเช้าของที่นี่นะ ที่อเมริกา ทุกคนกังหันลมนะไกลๆอะไรวะเนี่ย กระจกไปอีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งจอด truck stop ลืมฉีดหน้าแล้วมันยังไม่ได้เติมน้ำเข้าไปอีกความขี้เกียจของคน นิกนอนไม่ค่อยหลับ ถึงเวลาเบรกอะเมื่อคืนที่นอนมาจากที่เคนซัสแล้วไง แต่พอขึ้นมานี่เสร็จปุ๊บนี่นอนไม่ค่อยหลับ มันต้องนอนต่อไง เออแล้วก็เลยเหมือนได้นอนเพิ่มเข้าไปอีกแค่ประมาณแบบ คือน้อยมากอะแบบสามสี่ชั่วโมงไง การจอดนอนแน่ๆเจอลักษณะเนี้ยรถเฟสอีกแล้วทุกคนเจอตลอด ไปทุกคน สวัสดีทุกคนตอนนี้คือเป็นเวลา สองทุ่มเนาะที่เนี่ยตอนนี้นิกอยู่ที่ รัฐ เอ่อ รัฐอะไรวะเนี่ยเพิ่งผ่าน ไวโอมิงทุกคนตอนแรกอยู่โคโลราโดตอนนี้เพิ่งเฉียดเข้ามาที่ไวโอมิง แล้วก็เดี๋ยวจะมุ่งหน้าเข้าสู่ ยูทาห์ทุกคนอืม เดี๋ยวนะคราวที่แล้วเรามาจาก สายแปดสิบ วิ่งจาก ก้อน ทางนั้นมาอีกหนึ่งทางนั้นมาอีกฝั่งหนึ่งอ๋อฝั่งนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะผ่านทะเลเกลือเดี๋ยวนะ ผ่าน แปดสิบ เออ รู้สึกเหมือนอาจจะผ่านทะเลเกลือก็ได้ ผ่านเมื่อวันเข้าเนวาดาอ๋อไม่ไม่ รอบนี้ไป รอบนี้ไม่เข้าเนวาดารอบนี้เข้า รอบนี้จะกำลังจะไปซาคราเมนโตทุกคนไปเมืองหลวงแคลิฟอร์เนียแล้วแต่ไม่แน่ใจผ่านทะเลเกลือโอ้สายแปดสี่นี่หว่าคราวที่แล้วผ่านทะเลเกลือ อันนี้วิ่งแปดสิบอย่างเดียวไม่ได้แปดสี่ไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่น่าผ่านทุกคน คลื่นติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะคลื่นไม่ค่อยดีเลยอ่ะฝั่งเนี้ยเมื่อกี้คือพยายามเปิดข้างหน้าให้ทุกคนดูคืออยากให้ทุกคนเห็นหันลม มาดูดิดูมีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เห็นไหมไกลๆนี่ถ้าอย่างเงี้ยโอเค นะกังกังกังหันลมแบบเยอะมากเห็นไหมทุกคน เยอะไปหมดเลยแล้วพระอาทิตย์กำลังตกดินด้วย อืม กังกังเห็นไหมไกลๆอะ ฟีลลิ่งนี้เลย คือเอาไว้ใกล้มากไม่ได้ไงหน้าจอมัน แป๊บนึงลดความเร็วอ่ะ ขอวิ่งให้ช้า โอเค มาเนี้ยแหละ สวัสดีค่ะคุณนัทเป็นไงบ้างคะวันนี้ อืม ออกไปทำงานไหมคะ โอเคทุกคน แล้วก็จะมาบอกว่า truck stop อีกแล้วก็บางเออ truck stop ลืมบอกไปคราวที่แล้วจริงๆบางทีลืมพาดูนะว่าบางว่าบางที่นะมีร้านอาหารด้วยนะแล้วก็มีที่แบบ นั่งรอคือแบบดีมากเลยนะที่นั่งรอบางที่แบบมีทีวีให้นั่งดูอะไรแบบนี้ด้วยนะเหมือนมีหนังแบบ มีหนังให้ดูด้วยเหมือนโรงหนังเล็กๆอ่ะเออ เอาทุกคนนี่ กังหันนี่ใหญ่มาก อืมดูดิ กระจกแบบโอ้ เนี่ยทุกคน กระจกไม่โอเคเลย ไปทุกคนก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะมาแวะแวะมาบอกว่า เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ที่เมืองไทย อืม จะมาเดี๋ยวจะไปโพสต์ลงบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เจอกันที่เมืองไทยเดี๋ยวน่าจะเวลาประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวพอดีนี่จะ เดี๋ยวพอดีนี่จะไปแวะแวะแวะไปอาบน้ำที่ truck stop ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวเล่นเกมกันทุกคน อืม อย่าลืมมาเล่นเกมด้วยกันนะใครได้ของรางวัลเราส่งตรงให้ถึงเมืองไทยเลย ได้เสื้อมาครบแล้วได้เสื้อมาแล้วจริงๆตอนแรกอ่ะคือดูตรงที่นึงแล้วแหละปรากฏว่า ไซส์ใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยก็พยายามหาหาแบบแวะตรงไหนก็หาหา ตอนแรกเมื่อกี้กะจะไม่แวะแล้วนะไวโอมิงแต่เอ้ยผ่านเอาสักหน่อยเว้ยปรากฏโหเพียบเลยอ่ะ เออแวะหลายที่แล้วมีแต่หมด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 แบบ คือรุ่นเนี้ยหมดแบบเยอะมากอ่ะคือแทบจะไม่มีเลยเหมือน คนอ่ะซื้อคนอ่ะซื้อแบบที่เป็นห้าสิบรัฐอ่ะเยอะ อืมบางทีเหมือนแบบเขาไม่ซื้อเฉพาะของรัฐนั้นเนาะเขาก็ซื้อแบบ ห้าสิบรัฐไปเลยอะไรเงี้ย แค่นั้นทุกคน มันเป็นเสื้อที่ ตัวนิกเองก็ใส่เหมือนกันทุกคนเสื้อตัวเนี้ย เออเสื้อห้าสิบรัฐเนี่ยนั่นแหละนี่ก็เลย เดี๋ยวมันจะมีคอลเลคชันออกมาเรื่อยๆเนาะบางทีมันก็ อย่างหมดทั้งหมดคอลเลคชันนี้มันก็อาจจะไม่มีขายแล้วอะไรเงี้ยเนาะแล้วมันก็มีไม่มีในอินเทอร์เน็ตด้วยนะคือเราถามเขาแล้วอ่ะสั่งออนไลน์ก็ไม่ได้คือ มีขายแค่ของที่นี่ที่เดียวอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะโอเคงั้นก็ อันเนี้ยแหละน่าจะเหมาะอะไรเงี้ยน่าจะเป็นแบบคอลเลคชันที่แบบ เอาไว้เก็บแบบเป็นความทรงจำได้เนาะ อืมเพราะตัวเราเองก็ มีใส่ด้วยตัวหนึ่งทุกคน ก็ คืนนี้ อย่าลืมมาดูไลฟ์กันนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งถ้านิกไม่ไปแอบหลับก่อนนะ อาจจะเวลาคลาดเคลื่อนหน่อยก็อย่าว่ากันนะทุกคน เราจะพยายามประมาณนั้นแหละเพราะว่า คิดว่าวันนี้น่าจะได้ขับรถสว่างคาตาอืมแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นทริปตารางเราได้ขับทั้งคืนวันนี้ ก็เมื่อคืนก็รอโหลดอยู่สักพักหนึ่งอะทุกคนห้าสี่ห้าหกชั่วโมงอะ ก็ กลับแล้ววันเนี้ย น่าคิดว่าอีกประมาณวันกว่าๆก็จะถึงบ้านแล้วทุกคน วันนี้แล้วก็วันไม่เกินสองวัน อืมก็จะถึงบ้านแล้ว จะได้กลับบ้านแล้ว สองอาทิตย์เต็มๆเลย เหนื่อยจังเลยกลับบ้านไปก็ไม่ได้พักด้วยกลับไปตอนแรกว่าวันหยุดแล้วเดี๋ยวจะตัดคลิปวิดีโอลงสักหน่อยแล้วนี่คลิปยาวๆปรากฏไม่ได้แล้วแหละ อืมก็เดี๋ยวต้องแบบ คงจะ คงจะ ต้องไปทำธุระให้เสร็จก่อนไง ทุกคนแล้วก็จะบอกว่าเสื้อตัวนี้ที่นิกใส่อะเสื้อเคนซัสนะทุกคน ดูดิ พอดีนิกอยู่เมืองเมืองเคนซัสเมื่อวานนี้ก็เลยเอาเสื้อเคนซัสมาใส่ก็เลยเปลี่ยน Kansas Kansas is not that bad เห็นไหม Kansas is not that bad แปลว่าเคนซัสก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะอะไรเงี้ยแต่นี่ก็ก็เลยเซลเซลเซลคืนไงเซลเมืองเคนซัสคืนไงบอกว่า Kansas is not that sad <laughs> ก็เหมือนว่าฉันคิดว่ามันน่าจะแบบ เลวร้ายกว่าฉันคิดที่คิดที่ฉันคิดหรือเปล่า แกล้งไงแกล้งที่เขาบอกว่า Kansas is not that bad ก็คือเหมือนกับว่า คือ มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดนะอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเนาะแคนซัสอะแล้วก็ไม่มีทะเลก็แค่เป็นแบบเหมือน เมืองไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะคนก็จะไม่เหมือนไม่ค่อยได้มาแบบไม่อยากจะมาเที่ยวกันมากมายนู่นนี่นั่น มันก็เหมือนคล้ายๆฝั่ง ภาคอีสานบางจังหวัดทุกคนบางทีคนก็เฮ้ยไม่มีอะไรไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ย นึกออกปะบางทีเขาอาจจะมีของดี อยู่ในนั้นก็ได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นเลย มันก็เลยเป็นกลายเป็นสโลแกนของรัฐเขาเลย อืม พอดีนิกอะ ไปส่งส่งโหลดให้ให้ให้บริษัทรองเท้ามาเมื่อเช้าอ่ะไม่ได้ไปส่งของศูนย์เฟดเอ็กนะไปส่งที่ Foot Locker มาไปส่งรองเท้ามา เออที่ Foot Locker ที่เคนซัสเมืองฟอร์ตไลลี่ คือเมืองแมนฮัตตันทุกคนเมืองที่ ลูกของลูกของ host family เขามาเป็นทหารอยู่เมื่อสองปีกว่าที่แล้วเราก็เดินทางมาที่เคยพูดเข้าไปว่า เราเดินทางมาแล้วเราได้เข้าไปในศูนย์ทหารน่ะที่เหมือนกับว่ามันมีแบบแล้วเราเข้าเข้าไปรู้ว่าโอ้โอ้ยคนแบบ ทหารเกิดความเครียดเยอะเนาะแล้วก็แบบฆ่าตัวตายกันเยอะอะไรเงี้ยทหารอยู่ในนั้นน่ะแล้วก็ เหมือนเอา ฆ่าตัวตายเสร็จแล้วก็ เขาก็ทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในนั้นน่ะแล้วก็ให้ทหารคนใหม่เข้าไปอยู่ เออมันจะเป็นวงเวียนแบบอยู่อย่างเงี้ยแล้วลูกของ host family เครียดจัดเกิดอาการเครียดมากๆอ่ะอยู่เนี่ยทำงานยิงปืนใหญ่อ่ะ เป็นทหารยิงปืนใหญ่อ่ะเขาเรียกว่า giant giant gun เนาะปืนใหญ่อ่ะก็คือ giant giant ก็คือความใหญ่เนาะ คนอเมริกันเขาก็เลยเรียกปืนใหญ่ว่า giant gun giant gun แบบเหมือนใส่ bullet ก็คือลูกลูกลูกปืนอ่ะ เออ control พวกเนี้ยแล้วทีนี้ จริงๆมันมีเครื่อง safety นะไอ้พวกแบบเดซิเบลต่างๆเนาะแต่ว่า บางอย่างคลื่นหัวใจมันไม่ได้มีขนาดนั้นไงคลื่นหัวใจมันควบคุมไม่ได้ไงเขาก็เกิดปัญหาเรื่อง หัวใจเขาอะไรเงี้ย เออเขาก็เลยเหมือนก็ ขอออกก่อนกำหนดอะไรเงี้ย เออแล้วก็พอขอออกก่อนกำหนดเขาก็ รัฐบาลอะ ทหารอะเขาก็เลยให้ไอ้นี่นะ เหมือนกับว่าให้ให้สวัสดิให้แบบให้ให้ให้ ให้ลูกของ host คนเนี้ยมา ให้งานมาเลือกว่าเออคุณจะไปทำงานของ union ก็คือพวกแบบสหประชาชาติ union เนาะ อืมได้สวัสดิการอะที่ไหนเขาก็ offer มาให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็เลยทำงานเป็นคนแบบขับรถลิฟต์ส่งของเหมือนในแมคโครอะทุกคนเคยเห็นไหม ที่เวลาเข้าไปในแมคโครแล้วจะมีรถลิฟต์ส่งของอะ แต่เขาขับในกองถ่ายทุกคนคือได้เงินดีมากเลยนะ อืมเขาได้แบบรายได้แบบเดือนหนึ่งเป็นหมื่นๆเหรียญเลยดีกว่าขับรถบรรทุกอีกอะถ้าทำอยู่ union สวัสดิการแบบโอ้โห perfect เลยอะ นั่นแหละทุกคน เออ คือเห็นไหมบางอาชีพนะมันก็แบบอย่างที่เราบอกอะมันดูเหนื่อยดูแบบ เออมันก็กว่าจะ <laughs> ผ่านไปได้เนาะมันก็ไม่ได้เหมือนตามที่แบบเหมือนภาพลักษณ์ที่เราเห็นอะไรเงี้ย อืมขนาดเขาเป็นอเมริกันแท้ๆเขาก็ยัง เจอเรื่องประสบการณ์เลวร้ายของเขาเลยนั่นแหละทุกคน วันเนี้ยมึงวันเนี้ยนี่ก็ผ่านมา ตรงนั้นแหละ ก็แบบเอ้ยอะไรวะเคยมาที่นี่ แบบลูกโพสแบบเพื่อนเราแบบขับแรคคูนชนแรคคูนเนี่ยตอนนั้นจำได้เลยเขาไปรับเราอยู่สนามบินบอกเอ้ย แล้วก็ผ่านค่ายทหารเลย เออปืนใหญ่เต็มรอบรั้วไปหมดอ่ะเมืองนั้นน่ะมีที่เล่าให้ฟังอ่ะมีลานจอด แต่เขาไม่ได้ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวไงคือเขาไม่เข้าให้คนเข้าไปเห็นไง เขาเอารั้วมากั้นไว้ไงแต่ว่ามันเป็นลานจอด ยู เอฟ โอ ทุกคน ยู เอฟ โอ แบบ ใหญ่มากเราไปยืนดูมองอยู่ข้างนอกแอบด้อมๆมองแล้วแบบ เฮ้ย มีแบบนี้ในโลกจริงๆว่ะอะไรเงี้ยเราก็ไป search ดูบางบางคนก็เอาข้อมูลมาให้ดูนะ เหมือนพวก Area ห้าสิบเอ็ด อะไรประมาณนั้นอ่ะ อืม แล้วก็เมืองนั้นก็จะเป็นเมืองที่แบบมีทอร์นาโดทุกคนทอร์นาโดก็คือพายุทอร์นาโดนั่นแหละเป็นพายุงวงช้างอะไรเงี้ย ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรเงี้ย เออเป็นแบบภัยพิบัติที่แบบรุนแรงที่สุดอะไรเงี้ยแบบเป็นพายุแบบจนเขาเอามาทำเป็น สัญลักษณ์เมืองเขาเลยนะซึ่ง ในพวงกุญแจ ของแคนซัสอะที่นิกบอกว่ารางวัลที่สองอะคือพวงกุญแจสีแดงอะเห็นป่ะว่ามันจะมีรูปแบบ ทอร์นาโดเงี้ยฟุบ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 ไหลลงอะ เออที่เป็นม้วนม้วนม้วนอะนั่นแหละทุกคน จะบอกว่า อันนั้นคือสัญลักษณ์ของ รัฐเขานะ สัญลักษณ์ของเมืองแคนซัสนะทุกคน เออนั่นแหละคือรูปของพายุหมุนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปให้ดูแป๊บนึง แป๊บนึง สวัสดีค่ะพี่ธำรงศักดิ์ ที่พูดถึงเรื่องทอร์นาโดเนาะ อเมริกันเขาจะเรียกว่าทอร์นาโดทุกคน ทอร์นาโดนั่นแหละทอร์นาโดทอร์นาโดทอร์นาโดใช่ไหมทอร์นาโดใช่ไหม บ้านเรา แต่คนอเมริกันเขาจะเรียกว่าพายุ ทอร์นาโดทอร์นาโด ถ้าเราพูดว่าทอร์นาโดเขาก็จะไม่เข้าใจ เนี่ยทุกคนมันคือแบบนี้ เนี่ย มันคืออย่างนี้นะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมว่าเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยแคนซัสอ่ะเขาเอารูปสัญลักษณ์มาเห็นไหม เออเนี่ยเป็นรูปทอร์นาโดเห็นไหมเป็นพายุงวงช้างแบบทอร์นาโดหมุนหมุนหมุนเนี่ยเห็นไหมเขาเอามาใส่ แล้วก็จะมีพวกทานตะวันอะไรเงี้ยเมืองนี้คือพืชเศรษฐกิจของเขาคือ ทานตะวันนะทุกคนจำไว้พืชเศรษฐกิจของที่นี่คือทานตะวัน อืมนั่นแหละ นั่นแหละทุกคนก็ ประมาณนั้นแหละเขา ก็แค่เล่าให้ฟังคร่าวๆเนี่ยเอออย่าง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 เช่นคำว่าทอร์นาโดเมื่อกี้ใช่ไหม เออถ้าใช้กับไอ้ห้องน้ำเวลาเราเข้าห้องน้ำอ่ะ ศัพท์ของอเมริกันอ่ะเวลาเราเข้าห้องน้ำอ่ะเหมือนกันนะทุกคน แป๊บนึงต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนิดนึง เอออย่างเราเข้าห้องน้ำอ่ะเหมือนกันนะ คือ เราต้องดูเรา เวลาเราเข้าห้องน้ำเรากดชักโครกใช่ไหม เรากดชักโครกอ่ะนั่นน่ะเขาก็ใช้ศัพท์คำว่าทอร์นาโดเนี่ยเอามา เอามาอยู่ใน เอามาอยู่ใน การ กดชักโครกเหมือนกันนะที่เนี่ยเออเหมือนมันเป็นหมุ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 นเวลากดชักโครกลงใช่ป่ะ เออเขาก็จะบอกว่า เหมือนการกดชักโครกแบบเหมือนแบบ flush อะ ภาษาอังกฤษคือการกดชักโครกก็คือ flush ใช่ไหม flush the toilet อะไรเงี้ยก็คืออย่างนั้นใช่ไหม it's like it's like flush the toilet it's like tornado อะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าการกดชักโครกแบบการน้ำจะไหลเข้าไปเหมือน tornado ก็คือเหมือนไหลเข้าไปเหมือนเนี่ย ไอไอหมุนอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาเรียก tornado ก็เอามาใช้ในสามคำนี้เหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็คือแบ่งปันเนาะแบ่งปันแบบประสบการณ์ที่เราได้ได้เรียนรู้มาอะไรเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ฟ้าครึ้มฝนจะตก โอเคค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวนิกจะขออนุญาตปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนทุกคน เพราะว่านิกแค่มาแจ้งข่าวเฉยๆว่า เดี๋ยวเจอกันทุกคนที่เมืองไทย เวลาไทยประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งเนาะประมาณนี้อืมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้านิกไม่แอบไปจอดนอนอะไรเงี้ย แต่นิกคิดว่าก็น่าจะประมาณนี้แหละ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดทุกคน เดี๋ยวนิกจะมาถามคำถามกัน คืนนี้ ก็กฎของคำถามอ่ะพูดบอกคร่าวๆก่อนแล้วกันให้ทุกคนเตรียมตัวกฎของคำถามนะคือจะมีคำถามทั้งหมดสามข้อเนาะอืมก็คือนิกจะถามคำถามไปก่อนนะทุกคน แล้วก็อาจจะมีช้อยให้เลือกอืมแล้วก็ตอบให้ถูกหนึ่งคนสามารถตอบได้สองครั้งหนึ่งคนสามารถตอบได้สองครั้งคือคุณตอบผิดครั้งหนึ่งคุณมีสิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ใครที่ตอบถูกเออแต่ใครที่ตอบถูกคือคนแรกอะพิมพ์เข้ามาคนแรกคนนั้นก็จะได้รับรางวัลนะทุกคนพิมพ์ในไลฟ์เนี่ยแหละคนแรกแล้วคนนั้นก็จะได้รับรางวัลไปไม่ต้องกลัวว่าจะตกหล่นเพราะว่านิกแคปหน้าจอไว้ตลอดเวลาพวกคุณพิมพ์เข้ามาอืมนั่นแหละแล้วก็ให้ฟังคำถามให้จบก่อนอย่าเพิ่งตอบแม้แต่คุณฟังคำถามจบแล้วแล้วนิกยังพูดไม่จบถ้านิกยังนิกยังบอกยังไม่ได้บอกว่าตอบได้แล้วคุณตอบมาก่อนอันนั้นคือคุณผิดแล้วหนึ่งข้อคุณคุณจะเสียสิทธิ์แล้วหนึ่งครั้งจนกว่าจะได้สัญญาณจากนิกพูดว่าโอเคค่ะตอบคำถามได้ค่ะอืมเพราะว่ามันจะได้เล่นไปพร้อมๆกันนึกออกปะเออแบบเหมือนทุกคนจะได้แบบเหมือนสนุกไปพร้อมๆกันไงเราจะไม่เอาเปรียบกันทุกคนโอเคตามนี้เลยทุกคนแล้วเจอกันคืนนี้บาย